ชุดประแจงล้ออเนกประสงค์ สี่สิบหก ชิ้น ร้านซ่อมรถกำลังใช้มันประหยัดแรงงานและใช้งานง่าย หมุนฟรี สามร้อยหกสิบ องศาประสิทธิภาพสูงขึ้นและใช้งานได้เร็วขึ้น คุณสมบัติครบถ้วนพกพาสะดวก นอกจากนี้ยังสามารถใช้ในพื้นที่ขนาดเล็กสะดวกและประหยัดแรงงานเป็นเครื่องมือบำรุง รักษาที่จำเป็นสำหรับไดรเวอร์รุ่นเก่า วัสดุอลลอยไม่หักงอทนทานนานนับสิบปีโดยไม่แตกหัก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในพื้นที่ที่มีการบำรุงรักษาจำกัด การออกแบบที่จับโค้ง ปลอดภัย ปกป้องมือของคุณ ปราศจากอันตราย ทั้งหมดในประแจเดียว ตอบสนองทุกความต้องการของคุณ การติดตั้งอุปกรณ์ ออโต้เมคานิก การบำรุงรักษาอุตสาหกรรม ชุดซ่อมรถยนต์มืออาชีพ สี่สิบหก ชิ้น ข้อต่อฟัน เจ็ดสิบสอง ซี่ ชุดประแจงล้ออเนกประสงค์ สี่สิบหก ชิ้น ติดตั้งด่วนถอนด่วน ซ็อกเก็ตเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว สลับไปข้างหน้าและย้อนกลับถอดชิ้นส่วนอย่างรวดเร็ว ด้ามจับโค้งตามหลักวิทยาศาสตร์เพื่อปกป้องมือของคุณ การขยายเพิ่มเติมและข้อต่ออเนกประสงค์ ชุดประแจงล้อข้อเหวี่ยง การทดสอบแรงบิดของจรวด